ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่โชคหมานกับเหล็กสังคมนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับออกเมื่อกี้นะครับเนาะ ครับผลหวยลาวออกตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าสองนะครับ สองหนึ่งห้าศูนย์เก้าสองนะครับพี่น้อง ครับนี่คือ ผลหวยออกเนาะครับเนาะ ผลออก สองหนึ่ง ห้าศูนย์ เก้าสองเลขล่างออกห้าศูนย์ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขล่างออกห้าศูนย์เนาะครับเนาะนี่คือผลหวยลาวพัฒนาออกคำขึ้นนี้นะครับ ครับแอดก็จะตามต่อให้พี่ให้น้องเข้าคือเก่านะครับลาวพัฒนาของพอสังคมนะครับ เข้าที่วิ่งสองนะครับตัวร่องนะครับพี่น้อง ตัวเน้นสังคมบ่เข้านะครับเนาะเข้าตัวกลับพร้อม เข้าตัวกลับนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับพี่น้อง เพราะว่าสังคมให้เลข บ่เกินหกคู่นะครับ เข้าที่วิ่งสอง ครับ กับเลขเก้านะครับ เลขวินนะครับ ครับมาตามต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี แอปจะต่อสายหาพอสังคมอีกคือเก่านะครับเนาะ ช่างคมนะครับตามต่อ งวดวันจันทร์ที่ ครับที่เท่าไรล่ะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้วันที่ยี่สิบ วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับเนาะ ครับงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
เลขเขาแล้วพ่อได้เงินแล้ว เอฟ ซี ฝากมาให้แล้ว
ครับผม
พอสร้างคมเฮ็ดแล้วไป
แก้วเหรอครับ
เอาตามต่อเลยเด้อพ่อเด้อ ครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเกินไปหัวข้อไปเง่าแล้วนะครับ
ครับ
บรรยายให้พ่อเรียบร้อยแล้ว เอารอบนี้เป็นวันจันทร์นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับวันจันทร์ยี่สิบสาม
ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม
ครับผม
ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ไปแบบด่วนๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ตำลาวช่างคมนะครับ นี่ล่ะพี่น้องเว้นบ่เกินนั่นย่างหลุดเนาะพอสร้างคมเนาะ
ครับผม
ตำลาวช่างคม ครับ ได้เงินกินใส่ปีใหม่ดอกตี้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเขาตัวเน้นก็บ่เขาเนาะพ่อเนาะ
ผมเน้นอยู่เด้ล่ะเน้นเน้นใส่ สองเก้าสามเก้าสามแปดแต่ว่ามันหนักอยู่คนละอันคลิป
แม่นคนละคลิปอยู่พ่อเพราะว่าพ่อเน้นให้ผมสามแปดกับสามเก้าวิ่ง
ครับผม
เน้นที่สามครับ
ครับ
ครับแต่กับบ่เป็นหยังพี่น้องก็มีผู้โชคผู้มันอยู่พ่อ
ครับบ่เป็นหยังเพราะว่าเลขมันหน่อยตัว
ครับ แม่นครับ
ครับ
เอาเอาต่อเลยพ่อเรียกวิ่ง
วิ่งสามกับสี่
เอาวิ่งสามกับสี่ครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวได้พ่อผมเขียนก่อน
ครับครับ
วิ่งสามกับสี่ช่างคมมาแล้วครับ ตัวประกบพ่อ
เจ็ดแปดเก้า
วิ่งสามกับสี่ประกบกับเจ็ดแปดเก้า
ครับผม
เจ็ด แปด เก้าเน้นที่
สี่
เอาพี่น้องเน้นเลขสี่นะครับรอบนี้
ครับผม มันนิ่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 นลักสาม
ครับว่า
ครับผม เพราะว่าสองตัวกับผมก็นิ่นเท่าๆกันนั่นแหละ
ครับผม จับคู่พ่อ
สามเจ็ด
สามเจ็ด เอาพี่น้อง เอฟ ซี มีกำลังใจดอกนะครับเลขสร้างคมเขาแอดก็มีกำลังใจตามให้พี่น้องเขาคือกัน สามเจ็ดแล้วพ่อสามแปดมาครับบัดนี้
ครับผม
เพราะว่าเบิ่งอยู่ในสุดประกบแล้วนะเลยบอกก่อนเลย
ครับผมกับอยู่ในตัวประกบนั่นแหละครับ
ครับสามบัดนี้สามเก้าที่พ่อ
ครับผม
ใกล้ที่เป็นใกล้ที่ใกล้ที่ว่าว่างเรียงว่างเรียกแท่นอาจารย์เราได้บัด <laughs> เอาบัดนี้พ่อสี่เจ็ดติครับ
ครับผม
เอา แท่นพ่อสร้างคมระบาดนี่ <laughs> ครับแมนครับ
ครับก็เลี่ยงกันไปเลยแหละครับ
<laughs> สี่แปดแล้วก็สี่เก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เลขสามตัว
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดครับพ่อ
เก้าสามแปด
เก้า สามแปด
ครับผม
ตัวเน้นตัวเจาะครับพ่อ
เอ็ ตัวจอก็มีสามแปดกับสี่แปด
สามแปดกับสี่แปดเด้อพี่น้องมาแล้วนะครับสามแปดสี่แปด
ครับผม
ครับให้พี่น้องเข้าการบ้านตั้งแต่เนิ่นๆเนาะพ่อเนาะเพราะว่าวันจันทร์เนาะรัฐบาลลาวออก
ครับผมกะสามตัวกะเก้าสามแปด
เก้าสามแปด
ครับผม
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี วงกลมไว้ให้พี่น้องเข้าเก้าสามแปดนะครับ
ครับ
อ่าจิไปตามรัฐบาลไทยจังค่อยสิไปฮอดพ่อเด้อ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่ออีกเทื่อนึง
ครับครับ
ครับอาจจะเปลี่ยนมืออื่นพรุ่งนี้ก็ได้มือฮื้อมือฮื้อประมาณนี้เนาะพ่อ
ครับผม
เลขรัฐบาลไทยพ่อเฮ็ดไว้แล้วแล้วที่เนาะ
ครับแล้วเบิดละบ่แม่นสิเต็มเบิดบ่สี่เก้า
อ๋อ เอา เฮ้ยจะเฟื่อมเผยเลยแม่นล่ะเนาะ <laughs> สี่เก้าติ เอาพี่น้อง เอฟ ซี พอสังคมเกินมาแล้วสี่เก้าหันว่า
ครับ
เอาเดี๋ยวไปตามชุดอื่นนะครับ
ครับ
ฝันดีป่ะล่ะพ่อ
ก็บ่ค่อยฝันนะครับช่วงนี้
เอาบ่ใครฝันกะยาเรียกเขาคือเก่าล่ะพ่อ
ครับผม
ครับสถิติของพ่อสังคมนี่มาแห้งอยู่แล้วรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อพักผ่อนดอดเด็กแล้ว
ผมเบิ่งมวยอยู่ครับ
โอ้ครับครับพ่อเอา
<laughs> ครับผม
ผมสรุปเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทวนอีกรอบนึงเนาะครับเนาะไปแล้วนะครับ พอสังคมเราไปเบิ่งนั่งเฝ้าหน้าจอนะครับเบิ่งมวยอยู่ครับวิ่งที่สามกับสี่นะครับประกบคู่เจ็ด แปด เก้านะครับ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าตัวเน้นตัวเจาะสาม แปด สี่ แปดนะครับชัดเจนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนเลขสามตัวศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า สาม แปดนะครับเน้นที่เก้า สาม แปดครับพี่น้องเอาไก่พี่น้องเข้าสุขุสุขคนนะครับมีโอกาสวิเคราะห์อีกสองมือสามมือเนาะครับเนาะเพราะว่าลาวพัฒนาออกวันจันทร์ที่ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับมีเวลาฝันนะครับมีเวลาวิเคราะห์ให้พี่น้อง เอฟ ซี พักผ่อนคือกันนะครับแอดกะขอตัวพักผ่อนครับเพราะว่าดึกแล้วนะครับเนาะเอาค่ำคืนนี้กะราตรีสวัสดิ์ครับ